สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ามาต่อจากคลิปที่แล้วครับ นี่หาเจอแล้วนะครับ ไปรื้อค้นมาเจอแล้วครับ พิมพ์นี้ ด้านหลังจะเป็นแร่แบบเม็ดลีลีนะครับ คลิปที่แล้วเป็นแบบเม็ดเป็นแท่ง คล้ายๆกับเม็ดแคปซูลนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นเม็ดลีลี ครับปีเดียวกันนะครับ รุ่นย้อนยุค พิมพ์ย้อนยุค รุ่นสร้างพระให้แม่ พิมพ์หนึ่งจะมีสองพิมพ์นะครับ พิมพ์แบบเม็ดลีลีกับเม็ด แคปซูล ส่วนเนื้อจะแตกต่างกันออกไปนะครับ จะมีทั้งเนื้อดำ มีทั้งแบบไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ อ่านี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูมวลสารนะครับ องค์นี้ ว่าจะมีพวกผงเหล็กไหลเยอะไหมนะครับ องค์นี้มวลสาร นี่จะเป็นคาบว่านครับ คาบว่านคาบไข่ นี่ ขอบก็จะมีเหมือนกันนะครับ ขอบก็จะ ปิ้นออกมาแบบนี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ ขอบปิ้นทั้งสองพิมพ์เลย คาบไข่ขึ้น เดี๋ยวผมจะซูมให้ชัดกว่านี้นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ซูมดูมวลสารดูเนื้อพระนะครับ ว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับ เป็นพระที่เนื้อแน่นมากเลยนะครับ แน่นมาก ก็จะ เห็นผงแร่อยู่ เล็กน้อยนะครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับนี่นี่นี่ที่เงาแวบแวบแวบเลยนะครับนี่ผงแร่เหล็กไหลนะครับ โรยผงแร่เหล็กไหลไว้นะครับนี่ เดี๋ยวพลิกให้ดูนี่นี่นะครับนี่นี่ ขาวขาวเงาเงานี้นะครับนี่ นี่ที่คางนี่ก็ใช่นะครับ นี่ครับ ตรงปลายเท้านี่ก็มีนะครับนี่นี่ ข้าง นี่เม็ดหนึ่งนะครับ คาบไข่ คาบไข่คาบว่าน ขอบนี้ก็จะปิ้นออกมา พิมพ์นี้จะเป็นทุกองค์นะครับพิมพ์นี้จะเป็นทุกองค์เลย พิมพ์เนื้อดำๆนี้นะครับ อ่านี่เป็นคราบไข่ที่เกาะติด ฝังแร่มหามงคล แบบเม็ดลีลีนี่ครับตรงนี้คือแบบเม็ดลีลี ใต้ฐานนี่จะไม่มีอะไรนะครับฐานจะเรียบๆจะมีเฉพาะคราบว่าน คราบไข่ คราบไข่ว่าน ฐานบัว ดูแข็งแกร่งไปหมดเลยนะครับพิมพ์นี้ครับ เนื้อแข็งแกร่งมากเนื้อแน่นมากนะครับ พิมพ์ที่ ดู สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยงาม ถ้ามีกำลังก็ เก็บสะสมได้นะครับนี่ฝังแร่ ปี สี่สี่ พิมพ์ย้อนยุคพิธีปลุกเสกดีนะครับรุ่นย้อนยุครุ่น เป็นพระที่อยู่ในโครงการสร้างพระให้แม่นะครับ พิธีปลุกเสกดีมาก ปลุกเสกวัดช้างให้วัดพระแก้ว ปลุกเสกอยู่สี่วาระนะครับ นี่ พิมพ์ที่สองนะครับที่มาถ่ายให้ชม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก เหมาะแก่การเอาไปเลี่ยมทองห้อยคอนะครับ ฝังแร่เหล็กไหลแร่มหามงคล มีพุทธคุณคล้ายเหล็กไหล อ่านะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาให้ชมกัน เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็น พิมพ์ไหนนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหน อ่ารุ่นไหนเจอก็จะเอามาถ่ายให้ชมนะครับ เก็บได้ครับเก็บได้เลยชุดนี้เก็บได้เลยราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับอ่าคลิปที่แล้วผมยังไม่ได้บอกราคานะครับ พิมพ์ย้อนยุคปีสี่สี่ฝังแร่ ให้ร่วมทำบุญที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีราคาเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนี่ตั้งแต่แรกๆราคาเดียวมาเลยนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ